พี่พานุมองยังไง
ครับผมก็คล้ายๆกันครับ แต่ทีนี้ว่า ก็ต่อยอดก็คือว่าทำยังไง เราจะปลูกข้าวที่เราสามารถทานได้ เพราะว่าข้าวที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ยที่ปลูกกันเนี่ยนะครับพวกสมาชิกเราเนี่ยเป็นข้าว ทั่วไปที่ภาคกลางปลูกคือปลูกแล้วเนี่ยต้องขายให้โรงสีใหญ่เท่านั้นแล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นแป้ง
เขาไปทำข้าวนึ่งส่งออกต่างประเทศใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อเป็นข้าวที่เรากินกันไม่ได้เพราะมันแข็งมาก
ส่วนส่วนชาวนาเราเนี่ยก็ต้องซื้อข้าวกิน
อืม
ครับอันนี้คือปัญหาที่เราจะต้องแก้แล้วก็มองเห็นต่อไป
แล้วนาที่ท่านนายกไปโยนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
รอบๆนั้นเคมีหมดเลย
ก็ก็มีบ้างครับตอนนี้ก็เรารณรงค์ไปเยอะแล้วนะครับ
แต่ว่านาที่ท่านนายกไปโยนโยนกล้าเมื่อสักครู่นี้
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นอินทรีย์ครับ
เป็นจุดเริ่มสำคัญ
ครับ
โอ้ครูโชติมองยังไงครับเรื่องอนาคตของคลองโยงหลังจากที่เราได้โฉนดชุมชนแล้วเนี่ย
อนาคตนะครับผมมองว่าการตลาดของ ของภาคภาคคนนะครับเราเรามักจะมุ่งให้เด็กเนี่ย ไปสู่เรื่องของการเรียนหรือว่า ในเรื่องของการแข่งขันมากขึ้นแต่เราไม่นึกถึงว่า
อืม
พื้นที่นี้เป็นพื้นพื้นที่เกษตรเพราะนั้นในฐานะที่ผมผมอยู่ในตรงพื้นที่นี้
โอ้ ฮะ
ก็พยายามให้ความรู้กับเยาวชนซึ่งเขาจะต้องสืบสานต่อไปว่า ต้องรัก ท้องถิ่นนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ซึ่งการเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายากแต่ว่าในฐานะองค์ความรู้ในโรงเรียนเราก็อยากจะปลูกฝังให้เด็กนะครับได้หันมาตระหนักถึงสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อม ตามพันธกิจที่เราได้รับในเรื่องของโฉนดชุมชนที่บอกว่าเราจะทำเกษตรแบบยั่งยืนแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นับว่าเป็นก้าวแรกที่เราเริ่มมีโรงสีในชุมชน
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเดิมทีเดียวอย่างที่พนุว่าเนี่ยเราก็จะขายข้าวหมดแต่
อ๋อ
ต่อไปนี้นะครับก็คิดว่าชาวบ้านก็จะตระหนักถึงสุขภาพแล้วก็เรื่องของ ชีวิตมากมากขึ้นนะครับ
ครูโชติกำลังจะบอกว่าวิธีการแก้ไขปรับเปลี่ยนวิธีคิดจากการทำนาเคมีมาอินทรีย์เนี่ยมันต้องไปปรับที่ความคิดไปปรับที่คนแล้วต้องไปเริ่มที่เด็กก่อนด้วย
ผมมองอย่างนี้ ถูกต้องครับ
แล้วไปเปลี่ยนที่เด็กมันจะเปลี่ยนยังไงอ่ะจะเสริมการเรียนรู้จะปรับวิธีคิดเขายังไง
ได้ครับส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำเป็นหลักหลักสูตรท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิถีชีวิต
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับหลักสูตรเนี่ยก็มักจะถูกป้อนในเรื่องของ การใช้สารเคมีเพราะมันสะดวกสบายใช่ไหม
อ๋อ
การที่เราจะทำเองพึ่งพาตนเองเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับยากนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาตระหนักนะครับเอามุมลบเนี่ยมาให้เขามองมากๆเช่น
อืม
โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความเจ็บป่วยที่เกิดจากสารเคมีเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยสั้นลง
อืม อืม
ตรงนี้นะครับเพราะว่าการการจะเปลี่ยนแนวคิดเนี่ยต้องเริ่มที่เด็กก่อน
เริ่มที่เด็ก
ครับ
แล้วครูเองได้เริ่มหรือยัง
เริ่มแล้วครับ
อ้าวไปเริ่มอะไรล่ะ
ที่โรงเรียนก็มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทำเรื่องวิถีชีวิตนะครับเรื่องต้นไม้เรื่องปุ๋ย
อ๋อ
ที่เราทำขึ้นเองนะครับทำน้ำส้มฟันไม้
ครับ
ที่เอามาดูแลเรื่องเรื่องผลผลิตนะครับที่นี่ก็พานุก็รับ
ครับ
รับลูกต่อมาก็คือเอามาผลิตเอามาทำเองเนี่ยนี่ครับนี่ในภาคเกษตร
ครับพี่นันทามองอนาคตของชุมชนคลองโยงไว้ยังไงในฐานะผู้หญิงเนี่ย
ก็ <coughs> ในชุมชนของโยงเนี่ยคืออย่างรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็คืออายุกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ แล้ว
อ้าวแล้วอายุน้อยๆนั้นไปไหนหมดล่ะ
ที่ อายุน้อยๆเนี่ยก็คือยังไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในตรงนี้
อืม
เรานึกถึงว่าอนาคตในอีกสิบปีข้างหน้าผู้ที่ดำเนินการในเรื่องที่ดินในเรื่องโฉนดชุมชนหรือในเรื่องการทำกินในปัจจุบันเนี่ยก็คือจะเริ่มแก่ลงแต่เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเรียนรู้เลยว่าการที่เราได้โฉนดชุมชนมาเราได้มาเพื่ออะไรแล้วที่ดินที่อยู่ณปัจจุบันนี้เราจะต้องทำยังไงให้ควบคู่ไปกับโฉนดชุมชนแล้วก็การดำเนินชีวิตของชาวบ้านให้ควบคู่กันไปตลอดโดยที่ว่าไม่ใช่พอถึงรุ่นลูกรุ่นลูกเริ่มไม่รู้แล้วว่าที่ดินเราอนาคตเราจะเป็นยังไงโฉนดชุมชนเราจะทำยังไง
อืม อ๋อ อืม
ในลักษณะนี้คือถ้าความยั่งยืนเนี่ยเราต้องพอมารุ่นเราเราก็ต้องไปสานต่อสานต่อรุ่นรุ่นลูกในหลักเกณฑ์ว่าให้มันการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ย คือถึงเขาอนาคตเขาจะออกไปเรียนข้างนอก แต่ว่าการเราต้องรู้เราต้องให้เขามีความรู้ว่าเขาออกไปอยู่ข้างนอกหรือไปใช้ชีวิตข้างนอกปุ๊บเนี่ยในในบ้านที่เขามีที่อยู่ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่ตกทอดไปเนี่ยเขาจะมารักษาพื้นที่ตรงนี้ยังไง
อืม
เพื่อที่จะตกทอดต่อไปใน เรื่องหลักเกณฑ์แล้วก็ในในที่ดินของเราเนี่ยเรามีที่ดินซึ่งมันมีวงจำกัดที่ดินมันไม่ได้งอกแต่คนงอก
เออ เออทำไงคนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีลูกมีหลานแตกลูกแตกหลานเยอะแยะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องให้ความรู้กับชาวบ้านเราได้ว่าคือที่คนงอกขึ้นที่ลดลง เราจะดำเนินชีวิตยังไงให้เขาประกอบอาชีพยังไง
โอ
ให้เขามีเศรษฐกิจมีรายได้ยังไงกับพื้นที่ที่ลดลงค่ะ
้ ครับท่านนายกฟังแล้วรู้สึกยังไงครับกับการเตรียมตัวเรื่องของการวางแผนอนาคตของชุมชน
ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ได้ยินพี่น้องประชาชนทุกคนเลยเนี่ยคือคิดถึงอนาคต แล้วก็มองยาวคือไม่ได้คิดเฉพาะวันนี้
ครับ
และผมคิดว่าการที่มีโฉนดชุมชนเนี่ย เพื่อสร้างความมั่นคง สร้างหลักประกันให้สำหรับอนาคตเนี่ยจะทำให้พี่น้องเนี่ยมั่นใจเวลาคิดถึงอนาคตมากขึ้นไม่งั้นก็คงจะต้องมานั่งภาวะพะวังกังวลว่าอนาคตเรื่องที่จะเป็นยังไงคราวนี้เรื่องที่แน่นอนแล้วอยู่ที่ว่าจะรักษาจะพัฒนาจะใช้ที่นี้อย่างไรนะครับและผมก็ดีใจว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยไม่ได้คิดถึงแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นเลยมีแต่มองว่าวันข้างหน้าเนี่ยจะรักษาตรงนี้ไว้ได้อย่างไร
อืม อืมโฉนดชุมชนเนี่ยในนโยบายเนี่ยผมชอบใจชื่อมากเลยบอกว่าโฉนดชุมชนเพื่อการทำกินและรักษาที่ดินอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญนะท่านรัฐมนตรีสาธิตครับ
ใช่ครับ เรื่องของเพื่อการทำกินเนี่ยเป็นการสร้างความมั่นคง เรื่องของการมีที่ดินทำกินนะครับ
อืม
ส่วนรักษาที่ดินอย่างยั่งยืนมันกินความกว้างมาก
อืม
ตะกี้พี่บุญลือก็ดีครูโชตินันทารวมทั้งพานุเราคุยกันเมื่อคืนนะครับมีท่านผู้ว่ามีตัวแทนกระทรวงเกษตรกระทรวงอื่นๆอยู่ด้วยเนี่ยเขาคิดถึงว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่ได้ยังไงอย่างยั่งยืน
อืม
ยั่งยืนในที่นี้ก็คือหมายความว่า ลูกหลานจะได้อยู่สืบทอดในที่ดินนี้
ครับ
และใช้ประโยชน์ในที่ดินนี้เนี่ยอย่างสมประโยชน์อย่างคุ้มค่า
อืม
และอยู่อย่างปกติสุขเมื่อคืนคิดฝันกันชาวคลองโยงมีฝันเยอะนะครับแล้วฝันไกลมาก
อืม ฮะ
แล้วฝันของเขาแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นฝันที่อยู่บนพื้นฐานของการปฏิบัติจริง
ครับ
อย่างที่ท่านนายกไปวันนี้นะฮะที่ไปโยนข้าวเนี่ย
ฮะ
เมื่อคืนคุยกันบอกว่าโยนข้าวก็เป็นนวัตกรรมการทำนาอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งลดต้นทุน เขาบอกผมว่านาหว่านเนี่ยใช้ข้าวตอนหนึ่งไร่เนี่ยประมาณสิบกว่ากิโล
ครับ
นาดำเนี่ยใช้ประมาณแปดโลเก้าโล
อืม
แต่นาโยนเนี่ยใช้ประมาณห้ากิโล
อ๋อ
ที่คุยกัน ซึ่งประหยัดไปได้เยอะมากแล้วก็เพิ่งรู้กันเมื่อคืนว่าปราชญ์ที่ค้นคิดเรื่องนี้ก็เป็นคนนครปฐม ซึ่งต่อจากนี้ก็จะมีการพูดคุยกันซึ่งแนวคิดอย่างนี้ครับเป็นแนวคิดที่ที่ยั่งยืนและเป็นการรักษาที่ดินอย่างยั่งยืนได้
อ๋อ ครับหน่วยงานระดับจังหวัดเนี่ยครับท่านผู้ว่าครับจะเสริมหนุนหนุนการทำงานของคลองยงที่เขาอยากจะมีอนาคตเนี่ยจะจะเสริมหนุนเขาอย่างไรดีครับ
เท่าที่พอจะรับสรุปได้เนี่ยก็ทางสมาชิกบ้านคลองโยงเนี่ยนะครับก็ อยากจะให้ทางชุมชนบ้านคลองโยงเนี่ยเป็นชุมชนที่ มีความสัมพันธ์กันนะครับมีความอบอุ่นมีความสมัครสมานสามัคคีและก็
อืม
เอื้ออาทรกันทางสหกรณ์ ชุมชนบ้านคลองโยงเนี่ยนะครับจะไม่ได้กำหนดให้ทางราชการส่วนจังหวัดเข้ามาบริหาร อะไรเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าเราเนี่ยทางจังหวัดเนี่ยก็พร้อมนะครับเมื่อได้รับการร้องขอหรือว่าการขอการสนับสนุนจากทางจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา
ครับ
ก็ดีใจครับที่ถือว่าจังหวัดนครปฐมได้รับเกียรติให้เป็นได้รับโฉนดชุมชนเป็นจังหวัดแรกฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้อง นำพาโฉนดชุมชนแห่งนี้นะครับให้เรียกว่าเป็นตัวอย่างต้นแบบของจังหวัดอื่นๆด้วยครับ
ครับพอพูดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตชาวบ้านอยากทำเกษตรยั่งยืนท่านรัฐมนตรีเกษตรครับรัฐมนตรีธีระครับ โดยโดยนโยบายกระทรวงเกษตรจะเคลื่อนงานตรงนี้ยังไงดีครับเพราะว่าเราเป็นเป็นที่ทราบกันดีราคาปุ๋ยเคมีก็สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านกระสอบหนึ่งเดี๋ยวนี้หลายพันบาทแล้วก็ปัญหาหนี้สินก็กลับมาเป็นปัญหาชาวบ้านอาจจะมีผลกระทบกลับมาที่โฉนดชุมชนชาวบ้านจะกลับมาไม่ไม่สามารถรักษาผืนดินที่ได้จาก นโยบายรัฐอันนี้ไปได้เนี่ยเกษตรยั่งยืนจะทำยังไงดี
สหกรณ์คลองโยงก็คือเป็นหนึ่งในสถาบันเกษตรกรทำอย่างไรเราจะให้สถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็งนะครับซึ่งจากเมื่อกี้นะครับท่านสมาชิกคือพี่ก็ท่านพูดว่า
อืม
เราปลูกข้าวแต่ว่าเราต้องซื้อข้าวเขากิน
อืม
ซึ่งจะเห็นว่าความที่ใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในชุมชนนี้นะครับเริ่มจะมีโรงสีเล็กๆให้เราเห็นว่าแทนที่เราจะปลูกข้าวแล้วเราขายข้าวไปแล้วไปซื้อข้าวสารเขากินอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนี่คือทำอย่างไรทำความเข้มแข็งของเกษตรกรอีกด้านคือด้านการผลิตนะครับสิ่งที่เราเข้ามาดูว่าสิ่งที่พี่น้องต้องการการผลิตผลิตอย่างไรตรงนี้นะครับเพื่อให้สอดรับกับความต้องการ
อืม อืม
สุดท้ายคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ซึ่งผมทราบว่าบริเวณนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับหลักที่สำคัญทำยังไงยั่งยืนนั้นผมคิดว่า ปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ไว้คือเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้คือสำคัญที่สุดครับที่จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติครับ
ครับ ครับท่านรัฐมนตรีมั่นมาในที่นี้ด้วยนะครับเป็นยังไงครับสัมผัสความรู้สึกวิถีชนบทแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็ มีความสุขใจแล้วก็ได้เห็นท่านนายก มามอบโฉนดชุมชนฉบับแรก ซึ่งเดิมเป็นที่ของราชพัสดุ ซึ่งกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลอยู่
อืม
แต่ด้วยนโยบายของท่านนายก และก็รัฐมนตรีประจำสำนักคือท่านสาธิต ก็ทำให้เราข้าราชการทุกคนนะฮะตั้งแต่อธิบดีลงมาธนารักษ์จังหวัดก็ได้พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆที่ มีมานานนี้ได้ได้สำเร็จจนเห็นเป็นวันนี้เป็นวันแรก เป็นการแสดงให้เห็นว่ารัฐกับราษฎรเนี่ยเข้ากันอย่างไรนะสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้และมองเห็นอนาคตข้างหน้าด้วย ซึ่งกระทรวงการคลังนั้นท่านนายกก็บอกมาแล้วจะให้เขากู้หรือเปล่ากระทรวงการ กระทรวงการคลังเป็นเรื่องดูแลธนาคารของรัฐอยู่มากมายแต่ก็แล้วแต่ท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีว่าการจะว่ามา นอกจากธนาคาร ที่ดินแล้วนะครับ ก็อาจจะแล้วแต่บัญชามาแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกับผมก็ดำเนินการครับ
แสดงว่าการที่มีโฉนดชุมชนที่แรกที่ได้ได้มาถ่ายโอนมาจากที่ดินราชพัสดุเป็นเจ้าของร่วมกันระหว่างรัฐกับชาวบ้านเนี่ย แนวโน้มที่อื่นก็มีโอกาสจะทำโฉนดชุมชนได้สิครับ
ครับ ทาง ทางด้านราชพัสดุก็มีที่ดินอยู่มากพอสมควรครับมีล้านหกแสนไร่แต่ราชการใช้ไปสักล้านสี่แสนกว่าครับ
ครับ บางที่ขอพื้นที่ไปแต่ใช้ไม่ถึงเนี่ยขอเอาคืนมาแบ่งให้ชาวบ้านมาใช้ได้ไหม
นี่ท่านนายกบอกแล้วท่านนายกบอกเป็นนโยบายแล้วให้ขอคืนพื้นที่ครับ
ครับ
ครับขอคืนพื้นที่เลยครับ
ขอคืนพื้นที่เอ่อฟังพูดตรงนี้ดูไม่น่ากลัวนะครับ แสดงว่านโยบายก็ต้องก็ต้องไปประสานกับทางกระทรวงทบวงกรมอีกใช่ไหมครับท่านนายกครับ
ครับนโยบาย <coughs> ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมากนะครับแล้วก็
ครับ
จะต้องทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกันความจริงทางธนารักษ์เองเนี่ยก็มีโครงการในส่วนของที่ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเขาเช่านะฮะอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ย้ำมาตลอดก็คือว่ารูปแบบนี้แล้วก็ที่จะนำไปสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษทางการเกษตรเนี่ย
ครับ อืม อืม
<coughs> พี่น้องประชาชนชุมชนเนี่ยต้องเข้มแข็งแล้วก็เรียนรู้และเป็นแผนของตัวเองนะครับคือผมไม่ต้องการให้มีแผนซึ่งทำเนียบกำหนดมากระทรวงกำหนดมาจังหวัดกำหนดมาชาวบ้านทำไปแล้วก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างสุดท้ายถ้าถ้าดีก็ดีไปพอไม่ดีก็ล้มเหลวก็คราวนี้ก็มีปัญหาอื่นตามมา
อืม อืม
ผมยังเชื่อว่าถ้าชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้กำหนดแผนเอง ตรงนี้จะยั่งยืนนโยบายของเราตอนนี้เนี่ยความจริงหลายเรื่องเนี่ยมันจะสอดคล้องกันนะครับอย่างบางคนเนี่ยไม่ทราบเรื่องประกันรายได้เกษตรกรเนี่ย
อ๋อ ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเราใช้วิธีการจำนำความต่างอย่างหนึ่งคืออะไรครับความต่างอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
พี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนาที่ปลูกข้าวกินเองเนี่ย
ครับ
ได้ประโยชน์จากโครงการประกันด้วยเพราะเราบอกไม่ต้องขาย
อ๋อ อ๋อ
ขอให้ปลูกมาขึ้นทะเบียนมีสิทธิ์ได้รับส่วนต่างชดเชยถ้าราคาข้าวไม่ดีสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นโครงการจำนำโครงการแทรกแซงรับซื้ออะไรเนี่ยเฉพาะคนที่ขายคนที่ปลูกข้าวทานเองไม่ได้ประโยชน์จากโครงการอย่างนี้เลย
ต้องเอาข้าวมาให้เห็นว่าขายจริงไม่จริง
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นลักษณะแนวความคิดที่เราพยายามทำที่สอดแทรกเข้ามาตลอดเวลานะครับเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีคลังก็พูดทีเล่นทีจริงเรื่องการกู้ความจริงเราเรา
อืม อืม
เราไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องกู้นะครับเราดูเรื่องออม
อ๋อ
เราดูเรื่องออมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางทางกระทรวงคลังเองก็มาส่งเสริมเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือนนะฮะรายรับรายจ่ายแล้วก็หลายโครงการเช่นโครงการสวัสดิการชุมชน
<laughs> ครับ
นะครับที่กีครูพูดนะฮะพูดพูดถึงเนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมกำลังไปไล่ดูครับว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนกระซิบผมแต่ผมต้องไปยืนยันก่อนไปดูตัวเลขก่อนว่าเงินออมของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ธกสบ้างออมสินบ้าง
บาทต่อบาทเนี่ยนะฮะ
หรือธนาคารที่พี่น้องประชาชนใช้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นนะครับถ้าอันนี้เป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าเราก็เดินมาถูกทางแน่นอน
อืม ครับ
ในการที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งมากขึ้นครับ
แล้วแนวทางเรื่องของเกษตรยั่งยืนที่ชาวบ้านเขาเห็นว่าเป็นแนวทางที่จะเป็นอนาคตสำหรับชุมชนนี้แล้วก็จะทำให้โฉนดชุมชนเนี่ยเป็นที่ทำกินและก็รักษาที่อยู่ที่ที่ผืนนี้ได้อย่างยั่งยืนอันนี้อันนี้ท่านนายกเห็นยังไง
เห็นผมผมผมดีใจนะครับที่วันนี้ พี่น้องทุกคนเลยพูดในเรื่องนี้
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องแปลกนะครับที่ดินที่มันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะในภาคกลางเนี่ย
อ่า
ถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ย วันหนึ่งก็เปลี่ยนไปเป็นโรงงานบ้านจัดสรรอย่างที่ว่านะครับหรือว่าซื้อขายกันเป็นเรื่องของสินค้าไป
ครับ อืม
แต่ว่าถึงวันหนึ่งนะครับอย่าอย่าไปคิดว่าไม่เกิดขึ้นนะครับวันข้างหน้าเนี่ยเรื่องปัญหาอาหารของชาวโลกเนี่ย
อ่าฮะฮะ
นะครับแล้วก็ถามว่ามีที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ใช่จะย้อนกลับมาง่ายๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพอพี่น้องรู้แล้วว่าที่ตรงนี้เนี่ยอยู่กับเขาจนชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย
อืม
เขาคงต้องคิดว่า ไม่ใช่ว่าใช้สารเคมีเร่งผลผลิตได้เฉพาะวันนี้และวันข้างหน้าลูกหลานจะทำยังไง